สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ก็ มาที่สถานีรถไฟขุนตานนะครับ ซึ่งเป็นจุด สูงสุดนะครับน่าจะสูงสุดของรถไฟสายเหนือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ตรงนี้ด้านนู้นเป็นอุโมงค์ขุนตานนะครับที่ ขุดเจาะกันด้วยความยากลำบากในสมัยนั้นเพราะว่าเทคโนโลยีการก่อสร้างมีจำกัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระดับน้ำสูงสุดเหนือน้ำทะเลอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ก็เห็นตรงนี้มีน้องหมาอยู่หลายตัวนะครับเพราะว่า เขาจะมารออาหารกับรถไฟ นะครับมีรถไฟมีเจ้าหน้าที่รถไฟเขาก็กรุณาให้อาหารบางทีผู้โดยสารก็ แบ่งอาหารให้น้องหมาแถวนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นบริเวณสถานีรถไฟขุนตานนะครับ นู่นครับป้ายขุนตาน ตรงนี้ยังเป็นไม้หมอนไม้นะครับ น้องหมามาเต็มเลย นู่นนู้นคืออุโมงค์นะครับ นู่นนะครับอุโมงค์รถไฟขุนตานเนี่ย นี่ก็ตัวสถานีครับผมมีเล่นเปตองกัน